น้องๆผู้ปกครองคนไหนที่มีความกังวลเกี่ยวกับการไปแลกเปลี่ยน1ปีแล้วกลับมาจะต้องพาสชั้นได้ไหมหรือต้องซ้ำชั้นค่ะที่โรงเรียนสามารถพาสชั้นได้เนาะ
ใช่ค่ะตอนแรกหนูก็กังวลว่าเราจะต้องกลับมาเรียนซ้ำชั้นไหมนะคะจริงๆอันนี้ก็หนูก็ได้คุยกับทางคุณครูนะคะก็จริงๆขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราอยากจะเรียนซ้ำชั้นไหมหรือว่าเราอยากจะพาสชั้นไปเลยอันนี้แล้วแต่ผู้ปกครองกับนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ
โอเคค่ะก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีมากๆเลยค่ะที่การเปิดโอกาสเนาะให้นักเรียนค่ะได้ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะนำเกรดมาเทียบโอนพาสชั้นได้ไม่ต้องเสียเวลาไป1ปีค่ะได้แล้วก็พี่อยากให้น้องไข่มุกค่ะเล่าประสบการณ์ที่เราประทับใจตอนไปแลกเปลี่ยนให้ท่านผู้ปกครองรับทราบนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะก็ ทุกๆคนอาจจะคิดว่าไปแล้วแบบเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วหรือเปล่าแบบไปสบายแบบไปอยู่ที่นั่นสบายๆแน่เลยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วหนูไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยค่ะตอนที่ไปคือหนูแบบว่าตอนที่หนูไปหนูแบบ เครียดมากว่าหนูจะไปอยู่ได้หรือเปล่าแล้วก็ อยากจะบอกว่าหนูเนี่ยก่อนไปหนูเป็นคนที่เป็นลูกแหง่มากหนูติดคุณแม่มากหนูทำอะไรเองไม่เป็นเลยคือจะต้องให้คุณแม่เป็นคนคอยช่วยเหลือทุกๆอย่าง แต่พอหนูได้ไปนะคะก็นอกจากที่เราจะได้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วนะคะเรายังได้ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยหนูพูดตรงๆเลยว่าหนูโตขึ้นมากไม่ว่าจะเป็น mindset หรือว่าการกระทำทุกๆอย่างหนูโตขึ้นมากจริงๆกับการที่ได้ไปแลกเปลี่ยนค่ะ อย่างเช่นเมื่อก่อนหนูทำอาหารไม่เป็นเลยทำได้มากสุดแค่ต้มมาม่าแค่นั้นเลยค่ะแต่ว่าพอหนูได้ไปเนี่ยหนูทำอาหารได้หลายอย่างหนูไปอยู่กับ host family ที่นู่นเขาเป็นคนเม็กซิกันนะคะหนูก็สามารถทำอาหารได้ทั้งอาหารเม็กซิกันอาหารของไทยหรือว่าอาหารของประเทศอเมริกานะคะหนูก็ทำได้หลายอย่างมากขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะรวมไปถึงงานบ้านหนูกลับมาก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ได้เยอะมากมากๆเลยค่ะแล้วก็ไปที่นู่นเนี่ยเพื่อนๆทุกๆคนน่ารักมาก friendly มากๆด้วยรวมไปถึงหนูอยู่กับ host family ใช่ไหมคะหนูโชคดีมากที่มี host family เป็น sister ก็คือเป็น host sis ที่เป็นน้องสาวค่ะแบบอายุไล่เลี่ยกันเลยหนูตอนนั้นหนูเหมือนอายุประมาณ 15-16 เขาก็ประมาณ 15 เหมือนกันมีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันแชร์กันแบบช่วยเหลือกันทุกๆเรื่องเลยก็ไปอยู่ที่นั่นถือว่าเหมือนเราได้ไปอยู่กับอีกหนึ่งครอบครัวที่เขาน่ารักมากๆแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือเราตลอดคือผู้ปกครองทุกๆท่านไม่ต้องกังวลเลยว่าไปอยู่ที่นู่นแบบลูกจะลำบากไหมอะไรเงี้ยก็แน่นอนว่าอาจจะปรับตัวไม่ได้ในช่วงแรกๆแต่ว่าพอปรับตัวได้แล้วหนูเชื่อเลยว่าทุกๆอย่างจะสนุกแล้วก็มีความสุขมากตอนที่หนูไปหนูแบบร้องไห้ไม่อยากไปหนูคิดถึงบ้านมากคิดถึงอาหารไทยคิดถึงคุณแม่คิดถึงทุกอย่างแต่พอหนูไปหนูร้องไห้ไม่อยากกลับค่ะก็เอาเป็นว่ามันสนุกมากๆค่ะใช่
ค่ะก็โครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมของเรานะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนภาษาและก็วัฒนธรรมค่ะสิ่งแรกที่ท่านผู้ปกครองและน้องๆจะคิดเนี่ยก็คือไปแลกเปลี่ยนอยากได้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่น้องไข่มุกบอกเลยว่า
ใช่
นอกจากภาษาเนี่ยยังไงภาษาเราได้อยู่แล้วเพราะว่าเราไปอยู่ตั้ง10เดือนเนาะแล้วก็เราต้องใช้กับเจ้าของภาษากับ host family กับเพื่อนๆไปเรียนในโรงเรียนที่ประเทศนั้นจริงๆค่ะสิ่งที่นอกเหนือจากภาษาที่เราได้มาเนาะก็จะเป็นวัฒนธรรมหรือประสบการณ์ค่ะอย่างที่น้องไข่มุกบอกเนาะว่าหนูโตขึ้นมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะก็มี แรงบันดาลใจต่างๆเนาะเกิดขึ้นจากตรงโน้นได้มิตรภาพดีๆกลับมาใช่ไหมคะตอนนี้ยังคุยกับ host family อยู่ไหมคะลูก
อ๋อยังคุยอยู่เรื่อยๆเลยค่ะก่อนที่หนูจะไปเนี่ย host mom ก็ ตั้งท้องพอดีแล้วก็พอคลอดก็วิดีโอคอลมาหาหนูด้วยว่าเออแบบว่า baby แบบลูกคลอดแล้วนะอะไรเงี้ยแบบน่ารักมากแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์เขาไม่ว่าหนูจะกลับมาที่ไทยเขาก็จะแชร์เรื่องราวดีๆที่บ้านเขาให้หนูฟังตลอดหนูมีอะไรหนูก็แบบด้วยการฝึกภาษาไปในตัวเนาะหนูก็ไม่อยากทิ้งหนูก็มีอะไรก็ว่างๆก็โทรหา host sis ด้วยเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยเนาะสำหรับน้องไข่มุกค่ะท่านผู้ปกครองคนไหนนะคะสนใจนะคะอยากให้น้องๆไปแลกเปลี่ยนแบบน้องไข่มุกค่ะตอนนี้ค่ะทางโครงการ Engenius International ของเรานะคะก็มีการ สอบชิงทุนค่าโครงการเต็มจำนวนค่ะในวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะถ้าผู้ปกครองสนใจหรือว่าน้องๆสนใจเนี่ยสามารถค่ะสมัครได้เลยค่ะวันนี้นะคะจะตั้งบูธอยู่ด้านหลังนะคะค่าสมัครปกติแล้วจะอยู่ที่200บาทแต่วันท่านไหนที่สมัครในวันนี้นะคะเราก็จะพิเศษลดให้เหลือเพียง100บาทเท่านั้นค่ะจะสอบพร้อมกันวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะคะเวลา 10 โมงถึงเที่ยงนะคะใช้เวลาสอบ2ชั่วโมงค่ะก็จะสอบที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะหลังจากสมัครแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะส่งเป็นตัวรายละเอียดการสอบนะคะแล้วก็สถานที่เวลาสอบให้อีกครั้งในอีเมลแล้วก็มีการโทรแจ้งอีกครั้งค่ะค่ะทุนค่าโครงการแลกเปลี่ยนระยะยาวของเรานะคะเราจะมีให้ทั้งหมด4ทุนด้วยกันนะคะก็คือทุนแรกจะเป็นทุนค่าโครงการเต็มจำนวนของประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศที่น้องไข่มุกไปเนาะก็จะเป็นทุนค่าโครงการเต็มจำนวนนะคะทุนที่2ค่ะจะเป็นทุนค่าโครงการเต็มจำนวนไปยังประเทศฝรั่งเศสค่ะส่วนทุนที่3และ4เนี่ยจะเป็นทุนสำหรับ Engenius Ambassador ค่ะน้องๆคนไหนนะคะที่มีความสามารถชอบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือว่า กล้าแสดงออกเหมือนน้องไข่มุกเนี่ยก็สามารถส่งผลงานนะคะเข้ามาทางโครงการได้เลยทางอีเมลหรือว่าติดต่อกี้ตรงโต๊ะด้านหลังได้เลยนะคะ ค่ะทั้งหมด2ทุนด้วยกันที่เรามอบให้แล้วก็ทุนค่าโครงการเต็มจำนวนอีก2ทุนประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสค่ะนอกจากโครงการระยะยาวที่น้องไข่มุกไปค่ะทางโครงการก็ยังมีโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้นค่ะ 2-4 สัปดาห์นะคะในช่วงตุลาคมนี้ค่ะปิดเทอมของน้องๆนะคะจะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนระยะสั้น2และ3สัปดาห์ นะคะ เราจะมีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ประเทศอังกฤษ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ประเทศออสเตรเลียค่ะ ทั้ง 4 ประเทศก็ระยะเวลาแตกต่างกันเนาะประเทศอังกฤษและอเมริกาค่ะจะเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ก็คือน้องๆจะได้ไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วงเช้า แล้วก็ไปทัศนศึกษาในช่วงบ่ายค่ะ ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อติดตามได้ที่โต๊ะบูธด้านหลังได้เลยนะคะถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจค่ะ ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ขอมอบดอกไม้ให้น้องไข่มุกนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะขึ้นมามอบดอกไม้ให้น้องไข่มุกค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจให้น้องไข่มุก